ฉันเคลื่อนตัวจากหลังของเขาลงมายืนที่พื้นด้วยตัวเอง รีบถามเขาด้วยความเป็นห่วง เอสราคุณเป็นยังไงบ้าง ผมไม่เป็นไร เจ็บนิดเดียวเท่านั้นแหละ ว่าแต่คุณล่ะ ตอบอันไหนดีอะ ฉันแค่โดนถากๆ เป็นห่วงคุณมากกว่า แหมๆ เป็นห่วงเป็นใยกันดีเหลือเกิน ที่แท้ก็เป็นคู่เรียงเคียงใจกันนี่เอง ต๊ายตาย นี่ฉันไปเป็นมารความรักของชาวบ้านเขาเหรอเนี่ย เอาแบบนี้ดีไหม ตามฉันกลับไปที่ฐานลับทั้งคู่เลยดีไหม ฉันจะส่งเสริมให้สร้างครอบครัว มีลูกมีเต้าด้วยกันไปซะ ดีกว่ามาอยู่ภายใต้การกดขี่ของรัฐบาลเฮงซวยแบบนี้ไม่ใช่หรอ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เธอไม่ต้องมาเป็นแม่พันธุ์ก็ได้นะบูบี้ ถ้าเธอมีชายในใจอยู่แล้วฉันก็ไม่ฝืน อยู่กินกับไอ้นักบินบ้าๆนี่ไปเถอะ ขอให้พวกเราได้ค้นนิ่งร่างของเธอก็เท่านั้นเอง แล้วฉันจะให้อิสระครองคู่ชูชื่นไปจนกว่าจะเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยเอา ตอบอะไรดีอะ ใครจะไปตกลงกับกบฏกันยะ เลิกพล่ามไร้สาระได้แล้วไอ้เบื้อก แกควรจะรีบถอยไปตั้งแต่วินาทีนี้ เพราะยานสำรวจกำลังจะมารับเราที่นี่ ลำพังแกคนเดียว <laughs> ว่าแล้ว ใครบอกว่าฉันมาคนเดียว ลูกน้องของหยางปรากฏตัวขึ้นรอบๆพวกเรา ฉันใจหายวูบ ความกลัวแล่นเข้ามาในใจ สภาพของตัวเองที่อยู่ในโลงแก้วนั้นทำให้ฉันเข็ดแล้วจริงๆ จะยอมกลับไปด้วยกันดีๆไหม ถ้าคิดว่าฉันไม่กล้าทำร้ายเธอแล้วก็ผิด ถ้าฉันไม่ได้ตัวเธอวันนี้ ก็อย่ามีชีวิตอยู่อีกต่อไปเลย ลกโลก หยางไม่ได้ขู่จริงๆ แต่เขาขว้างมีดมาตรงหน้าฉัน ตัวฉันแข็งทื่อไปด้วยความตกใจ ด้วยความเร็วขนาดนี้ ฉันหลบไม่ทันแน่ๆ แล้วทันใดนั้น โอ้โห เอสราก็เข้ามารับมีดแทน ด้วยการตะปบมันไว้ด้วยสองมือ กระจอก <laughs> เดี๋ยวก็รู้ ฉันร้องลั่นเพราะเอสราวิ่งไปรับมีด เลยเปิดโอกาสให้ลูกน้องของหยางมาคว้าตัว โอ้โห โดนจับไปอีกแล้วเหรอ แต่เอสราก็หมุนตัวมาแย่ง อ๋อ โอเค โอเค แย่งฉันกลับไปด้วยการซัดลูกน้องของหยางจนกระเด็น ทันทีที่ฉันเป็นอิสระจากลูกน้องของหยาง ฉันก็รีบ เนี่ยตอบอะไรอะ ทันทีที่ฉันเป็นอิสระจากลูกน้องของหยาง ไปอยู่ข้างเขา เกาะแขนเขาแล้วไปอยู่ด้านหลัง วิ่งไปคุ้มกันเขา วิ่งไปคุ้มกันเขา แต่เอสรา กลับดันฉันไปอยู่ด้านหลังเขาแทน ส่ายหน้าน้อยๆเหมือนจะบอกว่าไม่เห็นด้วย ฉันขอเตือนนะหยาง ปล่อยพวกฉันไปซะ ไม่อย่างนั้นแกจะต้องเสียใจแน่ๆ สถานการณ์แบบนี้แกตกเป็นรอง ยังจะกล้าที่จะมาขู่ฉันอีกเหรอ ไหนละยานที่จะมารับพวกแก ที่รกรุงรังแบบนี้จะวาร์ปขึ้นยานได้ยังไงล่ะจ๊ะ หยางปามีดจำนวนนับไม่ถ้วนออกมา เอสราโอบเอวฉันแล้วใช้เครื่องมือที่ติดตัว ยิง ลวดสลิงไปที่กิ่งไม้แล้วก็ให้มันดึงเราขึ้นไปบนนั้น แต่ว่ามีดมากเกินไป แล้วลูกน้องของหยางก็กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆ จึงมีพื้นที่หลบได้ไม่มาก สุดท้ายเอสราก็โดนมีดปักที่ลำตัวหลายจุด เอสรา เอสราพยายามระงับความเจ็บปวดเอาไว้ ฉันมองภาพนั้นแล้วได้แต่สงสารเขาจับใจ มันคงจะดีกว่านี้ถ้าฉันไม่อยู่เป็นตัวถ่วงเกะกะ เขาคนเดียวคงจะหลบมีดพวกนั้นได้สบาย อ้าว ชิบหายแล้ว จะแยกกันไปเหรอ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ไปกับหยาง แบบนี้พวกเราไม่รอดแน่เลย เอสราเอามือแตะที่ปากฉันราวกับเป็นการบอกไม่ให้พูด ผมจะปกป้องคุณให้ได้ เชื่อผม เขาบอกฉันด้วยสายตาแน่วแน่ ฉันพยักหน้าโดยไม่เอื้อนเอ่ยอะไรอีก สายตาของฉันคงบอกให้เขารู้อยู่แล้วว่าฉันมั่นใจในตัวเขา ก็เหมือนตอนที่เขายอมให้ฉันฉีดเลือดเข้าไปโดยที่ไม่ถามอะไรสักนิดนั่นแหละ แกอยู่บนนั้นตลอดไปไม่ได้หรอกนะไอ้นักบินบ๊อง ลงมาซะดีๆ หรือจะให้ฉันปามีดขึ้นไป แต่หวานใจแกอาจจะโดนลูกหลงนะ อย่าทำร้ายเธอ อย่าลืมว่าเธอคนเดียวที่จะทำให้แผนการครองอาณาจักรของแกสำเร็จ ก็จริง แต่ถ้าฉันไม่ได้ตัวไป หล่อนก็ไม่จำเป็นต้องรอด ฉันอดตัวสั่นกับคำขู่ของหยางไม่ได้ ถ้าอยากให้บูบี้รอดก็รีบๆลงมาสักที ขี้เกียจเล่นด้วยแล้วนะ คุณรออยู่ตรงนี้นะ เกาะต้นไม้ไว้ดีๆ เมื่อพูดจบ เอสราก็กระโดดลงไปที่พื้นทันที ส่วนฉันก็ยังอยู่บนกิ่งไม้ที่เดิม นี่เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ แกกับฉันเรามาเดิมพันกันตัวต่อตัวดีกว่า หาอะไรนะ ฉันกำลังท้าแกนั่นแหละหยาง กล้าสู้กับฉันตัวต่อตัวไหม หรือว่าปอดแหกวะ หึ ถ้าฉันชนะจะได้อะไร แกอยากได้อะไรก็จะได้ตามนั้น โห นี่ต้องมั่นใจแค่ไหนวะ หึ ไอ้นักบินต๊อกต๋อยเอ้ย ต่อให้ฉันไม่ต้องสู้กับแก ฉันก็ได้ทุกอย่างอยู่ดี แต่ในเมื่อแกกล้ามาท้ามือสังหารอันดับหนึ่งของเผ่า ฉันจะมอบความทรงจำที่ทรมานที่สุด ฝังติดหัวไปจนวันที่แกจะต้องจำศีล โอ้ โถเอ้ย โอ้โห มี